เย็นนั่งรอเลยเย็น
หัวเกือบแตก หัวกูเนี่ย
และส่วนนี้คือบิ๊กป้อมครับลุงป้อมนะครับ
ทางบอลดี แต่ทางบ้านแย่ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่
บ้านเป็นไงล่ะ
กวนตีนนะ
รู้แล้วคุณผู้ชมทำไมเหนื่อย ไม่เอาแมสออกนี่ไงสวัสดีครับโอ้ผมก้อ thapakon วันนี้เราจะมาเอาไขมันออกจากตัวกัน แต่นี่เมื่อกี้แค่วอร์มมันก็เหนื่อยแล้วอะโถ แค่เดินก็เหนื่อยแล้วเอางี้ดีกว่าแต่ตอนนี้บรรยากาศดีมากลมเย็นมากตอนนี้ดูบรรยากาศรอบข้างฟ้ากำลังดีฝนไม่ตกแน่นอนวันนี้อากาศสดใสเดี๋ยวเราจะไปออกกำลังกายก่อนอื่นเรามาวอร์มก่อนนะครับคุณผู้ชม ถ้าเราจะไปขอเขาเล่นบาสเนี่ยเขาจะให้เล่นไหมเขาคงไม่ให้เล่น อยากเล่นบาส
เอียงวะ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 
อยากเล่น เสียดายอ่ะสนามปิดเฉยเลยอ่ะอ๋อเขามีแข่งบอลกระชับมิตรแต่ลู่วิ่งเขาก็ไม่ได้ใช้สนามบอลเขาเตะกับข้างในไม่ใช่หรอวะอดวิ่งเลยอ่ะวันนี้เนี่ยเตรียมตัวจะมาวิ่งเต็มที่เลยอ่ะ น้องเขาเล่นได้ไม่แต่พี่เล่นไม่ได้วะไม่มันขามันไปคนละข้างเล่นต่อดิหนูเล่นต่อ
และฉันก็
เขินเขินไม่ให้กินปิโป้ด้วย ฮะ ไหน นี่เหรอโอ้ใจดีด้วยให้กินปีโป้ด้วย รสมะม่วง มาพี่แกะให้มาพี่แกะให้ปะ
เจ้าคือดาวดวงน้อย ของพ่อ จับมือ
ขนาดเด็กน้อยยังออกกำลังกายเลยคุณผู้ชมดู สงสัยว่าคงจะไม่ได้วิ่งข้างในลู่วิ่งนะครับคุณผู้ชมอ้าวไปไหนแล้วอ่ะไปแล้วหนีเดี๋ยวเราไปวิ่งลู่นอกกันดีกว่าทางเดินอ่ะทางคนเดินข้างนอกแต่ระยะทางข้างนอกมันจะเกือบกิโลอยู่เดี๋ยวเราจะไปวิ่งรอบมหาลัยวิ่งเส้นรอบนอกตอนแรกตั้งเป้าว่าจะวิ่งสัก5รอบถ้าวิ่งรอบนอกก็คงจะเหลือสักประมาณรอบหนึ่งแล้วกันวอร์มก่อนเดี๋ยวหัวใจวายนะแต่ตอนนี้ยืดไปก่อนเดี๋ยวไปวิ่งกัน มาถึงเครื่องเล่นชิ้นนี้นะครับเป็นเครื่องเล่นที่ผมชอบอีกเครื่องเล่นหนึ่งนะครับวิธีการเล่นของเขาก็คือเดี๋ยวชื่อของมัน Air Walker นะครับวิธีการเล่นอย่างถูกต้องนะครับขาเราต้องตึงถ้าขาเราไม่ตึงน่ะมันจะไม่ได้ความยืดหยุ่นนะครับ แล้วเวลาเราก้าวเท้าออกไปให้ขามันตึงก็พอนะครับกล้ามเนื้อมันจะแบบว่าคลายตัวเร็วคล้ายๆยืดนะครับถ้าขางอมันก็จะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชม <laughs> อ่ะแต่พอ ไม่เอานะขี้อยากเล่นนะไม่มีตังค์ซื้อเดี๋ยวไปดูเขาเล่นดีกว่า โชว์หน่อยโชว์หน่อยขอท่านึงไปเร็ว เจโดไม่เคยเห็นใครเก่งขนาดนี้มาก่อนเลยคุณผู้ชม เอาที่ เป็นไง หัวเกือบแตก หัวกูเนี่ย ไม่ใช่หัวเด็กนะหัวผมเนี่ย น้องชื่ออะไรครับ
ผมชื่อต้นตาลครับ
น้องต้นตาล อันนี้เขาเรียก surfboard หรือสเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ดครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้สเก็ตใช่ป่ะ เก่งทั้งคู่เลยเป็นไง ป๊าดเป็นไงล่ะนึกว่าขาหัก ลองเล่นของน้องเขาแต่กลัวหัวแตกไม่กล้าจริงๆผมเล่นไม่เป็นจริง สนามในร่มนี้ก็เป็น เป็นตัวฟุตซอลของมหาลัยเขาซ้อมกันอยู่นะครับฟุตบอล5คนนะครับ นี่จะเป็นน้องๆตัวมหาลัยครับเป็นตัวมหาลัยของจันทร์เกษมตอนนี้แข่งลีกอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันดับที่เท่าไหร่ละ
8ครับ
8สู้ๆเนาะ คือฝีมือไม่เท่าน้องๆเขาแน่นอนครับไปดีกว่าครับเพ่นดีกว่า อยากเล่นครับแต่คนครบแล้ว น้องเขาบอกว่าถ้าไม่เก่งไม่ให้เล่นพอดีผมไม่เก่งนะครับ มาดูรองเท้านักเตะนะครับอันนี้ยี่ห้ออะไรนะ
ดีสปอร์ต
ดีสปอร์ตเยาวชนทีมชาติเขาใส่กัน
ทีมชาติตัวโรงเรียนนะการยวิทย์
อายุการยวิทย์เหรอครับ
ครับ
เยโตนี่เป็นตัวเยาวชนของกัญญวิทย์นะครับ ตัวทำเกม
ใช่ใช่ตัวทำเกม
ตัวทำเกม
คนนี้ชื่ออะไรนะ
ชื่อซันครับ
น้องซันนี่ทางบอลดีแต่ทางบ้านแย่ไม่ใช่
ไม่ใช่
หยอกหยอก หยอกหยอก ตัวเทพๆเก่งๆอ่ะแต่งตัวจะไม่ค่อยแบบเรียบร้อยหรอกแต่ฝีมือจัดจ้านมากเหมือนแบบขี้เกียจมาซ้อมอะไรเงี้ยใช่ไหมซันเนี่ยเดี๋ยววันนี้ต้องขอจับภาพน้องซันเล่นสักทีนะจะเข้ายังจะเข้าทียังไกลยังเนี่ยแฟนคลับมาเต็มเลยนะ
เย็นนั่งรอเลยเย็น
แฟนคลับมานั่งนี่ดิ มานี่นั่งนี่นั่งนี่
พัมพะรำพัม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 พะรำพัมพัมพะรำพัมพัมพะรำพัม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 พะรำ
วันนี้มาเชียร์ซันใช่ไหม
thapakon นี่ <laughs> คนตีนะ เดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะลงไปเล่นกับซันมันนะครับซันบอกว่า ลงไปทำเกมให้ผมหน่อยเนี่ยต้องถึงมือผมอีกแล้วทุกคนดูสิ
ลงเล่นกับพี่เขาหน่อย
เย็ดไม่มองว่ะ ไปทีมเรา
ทีมเรา
เมื่อกี้ผมก็ได้แจมกับพวกตัวเทพแล้วครับวันนี้ตอนแรกจะมาวิ่งแต่ขอมาแจมฟุตซอลหน่อยหมดครับหมดแรง เมื่อกี้เล่นเหนื่อยๆเดี๋ยวเราไปยืดเรา warm down สักรอบ คือเมื่อกี้ยืดไปได้นิดเดียวแล้วก็ลงไปเตะฟุตซอลเลยกล้ามเนื้อรู้สึกแบบกล้ามเนื้อมันกระตุกแล้วแบบ มันเดินแล้วมันขัดขัดวิ่งไม่ได้แล้วตอนนี้วิ่งไม่ได้แล้ว
กำลังสนใจใช่ไหมแล้วตัวผมมันจะปิวนู่นแล้วตัวมันหลุดอ่ะ
เจอแก๊งแฟนฉันอีกแล้วคุณผู้ชม
สวัสดีครับผมนายประหยัดจันทร์อังคารคุณนะครับและส่วนนี้คือบิ๊กป้อมครับลุงป้อมนะครับ
ผมไม่รู้อย่าถามผมอะไรมากมาย
หาคุกให้พวกกูนะ นี่เราชื่ออะไรนะ
ประยุทธ์ครับ
แปว
สังเกตไหมฉีดวัคซีนแล้วอารมณ์ดีนะ
พยายามจะถามคำถามที่มันสุ่มเสี่ยง
พยายามกั้นรถนะ
อันนี้น้องเขาจะสอนวิธียืดกล้ามเนื้อแบบใหม่ให้ผมนะ
นี้ทำศอกเป็นแนว
ไม่ได้ เฟิร์สป่ะ เฟิร์สหรือเซฟ
เนี่ยเขาทำให้
เซฟไม่ใช่ นี่ไม่กลับบ้านแล้วเหรออะไรจะกลับบ้านอยู่แถวนี้
บ้านผมอยู่ที่นี่ครับ
อันนี้ลูกชายของ
อธิการบดี
ป้า
บาน
ป้าบาน ขอบคุณนะน้องๆขอบคุณนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องพี่ก้อนthapakonด้วยนะครับ
search ตามนี้มันจะขึ้นเลยครับ ไปดูหนูด้วยหนึ่งไปดูหนึ่งมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คน
บายบาย เจอกันนะมึงลงคลิปไปแล้วอ่ะ กดแชร์
ในช่องพี่ก้อ thapakon
ในช่องพี่ก้อ thapakon
แบบไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งขอบคุณครับ
Only you.